นิดนึง เอาเหลือซ้ำนี้ก็พอแล้ว เอาไปรูด พับถุงออกมาสิ เรียบร้อยครับบ่ต้องล้างมือนะครับ สวัสดีครับ ต้อมสุรเดชเกษตรออนไลน์ครับมื้อนี้ครับ สิมา พาพี่น้องเบิ่งวิธีการอัดจารบีลงกระบอกนะครับ นี่นี่เป็นถังจารบีนะครับ ขนาดห้ากิโลนะครับ อันแรกอะ ถอดออกเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ถอดกระบอกออกมันก็จะเป็นจังซี่นะครับปกติถ้าว่าจุ่มลงไปจังซี่แล้วก็ดูดขึ้น มันก็บ่ขึ้นหรอกครับ เราดึงขึ้นมา ยืดกระบอกให้สุดก่อนนะครับ เตรียมจังซี่ ก็สิใส่ลงไปนะครับมันก็สิมีวิธี บ่ให้เปื้อนมือนะครับ มันก็แล้วแต่ วิธีไผวิธีมันนะครับเนาะ ถังนี้นะครับมันก็สิมีไอ้ผงซักฟอกแถมมาให้นะครับเอาไว้จุ่มรอลื่น จระบีบ่ให้มันติดมือนะครับแต่ผมสิใส่วิธีนี้ครับนะ นะครับ มือเปล่า ใส่ถุงมือนะครับ ก็มันมันสิเปื้อนถุงมือก็สร้างมันนะครับเนาะ เห็นผมเห็นในหลายๆคลิปบางท่านเขาก็ ใส่อ่า เอามือ ใส่ น้ำผงซักฟอกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ผมก็สิ ใส่ถุงมือเลยนะครับ นี่ครับ ลืมเบิ่งมุมกล้องนะครับ ค่อยอัดลงไปเรื่อยๆ ที่มันเลอะถุงมือนิดหน่อยก็ ลูดทิ้งก็สร้างมันนะครับเนาะ มุมกล้องก่อน กดเข้าไปครับ มันก็อาจสิเลอะ เปื้อนถุงมือเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่เราก็บ่ซีเรียสหรอกครับเราก็ ทิ้งเลยครับถุงมือ อ๋อบ่ลงแล้วครับ แสดงว่ามันเต็มแล้วครับ เออ เออ เต็มแล้วก็ปาดออก รูดใส่ปากถังไว้คือเก่าครับ เนี่ยครับมันก็สิมีสูญเสียอยู่ อยู่ในนี้จักหน่อยนะครับ ในถุงมือจักหน่อยนะครับ พยายามรูดออกให้มันหมดนะครับให้มันประหยัดเนาะ ผมรูดออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาเหลือ เหลือนิดนึง เอาเหลือซ้ำนี้ก็พอแล้ว เอาไปรูด พับถุงออกมาสิ เรียบร้อยครับไม่ต้องล้างมือนะครับ ถุงมือนี้ครับก็ทิ้งไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับ ส่วน ปากกระบอกเขาก็สิเอา กระดาษเช็ดออกนะครับเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาก็ปิดไว้ ครับ แล้วเราก็จะสวมอันนี้นะครับ สวมหัวนะครับ สวมหัวอัดนะครับ หัวอัดจากเคยสวมยากมันโดนจระบีครับมันก็จะหมุนง่ายนะครับทีนี้ เรียบร้อยครับก็เหลือ ข้อต่อ ตรงนี้ครับ แต่ รถไถนะครับมันน่าจะได้ใช้ข้ออ่อนมากกว่านะครับนี่ข้ออ่อนนะครับสามารถงอได้ ปกติเพื่อนๆใช้ข้อแบบไหนนะครับสองตัวนี้ครับ ที่เขาแถมมากับรถนะครับ ลอง คอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะลองใช้แบบหัวเหล็กดูก่อน กระดิ่งเลย หัวไหนดีเอาหัวพลาสติกดีกว่าหัวอ่อนดีกว่า ไปต่อหัวอ่อนดีกว่านะครับ เพื่อ สอกหรือเป็นมันเข่าอย่างๆครับ แหมทีนี้ก็อยากได้จระบีทาตรงนี้ที มันจะมุนยากจังหน่อยครับอยากได้จระบีอ่ะ สีสีในถุงมือครับ นี่ครับ มันลึกปากนะครับ หมุนเข่าเลยอ่ะง่ายเลยทีนี้ มันได้ซ้ำนี้ครับ ได้ซ้ำนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละ ก็สิเช็ดส่วนที่มันเหลือจังหน่อยมันจะสิบ่เลอะมือเรา มาส่วนทางนี้ เตรียมจารบีจังหน่อย มันเข้าได้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวลองไปเบิ่งหน้างานดีตอนนี้ก็ ฝนสิตกแล้วเด้อโทษ นะครับ ฝนสิตกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองอัดเบิ่ง อ่าเดี๋ยวผมจะลองอัดตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งอ่าเป็นเบรกนะครับ ลองอัดใส่เบิ่ง นี่ผมเลยบีบให้มันเต็มนะนี่นะครับ อัดลงไปเทื่อเดียวนะครับดูครับ นี่นะ อัดลงไปเทื่อเดียวมันก็ปูดออกมาเลยครับ เราก็สิมาเก็บห้อยปูดออกนะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อน ก็เรียบร้อยนะครับ ฝนตกนะครับนี่ เปียก ผมอัดไปแล้วเรียบร้อยจังซี่ครับตามจุดจังซี่ครับ ข้อเสียมันก็คืออย่าให้มันเลอะข้างนอกนะครับถ้ามันเลอะข้างนอกนะครับ มันสิเป็นตัวเรียกฝุ่นเลยนะครับ อัดจังซี่นะครับต้องลูกหมากครับ เห็นไหมครับ ฝนตกครับไปก่อนดีกว่าครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับอัจฉริบีครับรถใหม่มือใหม่ครับผม อ่าต้อมสุรเดชเกษตรออนไลน์สวัสดีครับ